สวัสดีครับผมกษิต ภิรมย์ อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ ขอพูดถึงพฤติกรรมของบรรดาหัวหน้าพรรคการเมืองสักนิดนะฮะ ก็อยากจะขอเท้าความว่า ขณะที่บรรดาหัวหน้าพรรคการเมืองต่างๆดังที่ผมได้กล่าวมาหลายครั้งแล้วนั้น มุ่งที่จะเสนอและก็แข่งขันกันในเรื่องของนโยบายและมาตรการประชานิยม ในการเริ่มต้นการรณรงค์หาเสียง เพื่อเตรียมการอะไรฮะเลือกตั้งทั่วไปที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมศกนี้นะครับก็ออกมา มาตรการประชานิยมต่างๆนานา แต่ก็ เมื่อวันที่แปดมีนาคม ศกนี้ซึ่งเป็นวันสตรีสากลแห่งชาตินั้น ก็มีปรากฏการณ์ ทางการเมืองของไทยที่ผมคิดว่าไม่ค่อยจะใช่ไม่ใช่ธรรมดาธรรมดา แล้วก็ดูจะเป็นการฉีกแนวออกไป นั่นคือการที่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณนะฮะ หัวหน้าพรรค อะไรฮะ รวมพลังประชารัฐนะ พลังประชารัฐเนี่ย ได้ออกมา มีถ้อยแถลงต่อสาธารณชน แสดงความในใจ นะครับว่าอยากจะแก้ปัญหาและก็นำพา ประเทศไทยไปข้างหน้า ในการท้าชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี อย่างไร นี่ก็คิดว่าเป็นครั้งแรก ที่มีหัวหน้าพรรคการเมืองหนึ่งใดของประเทศไทยนั้นออกมาพูด ในเชิง นโยบายวิสัยทัศน์ แล้วก็แสดงความในใจออกมานะครับและอะไรที่สิ่งที่แล้วผมก็คิดว่าอันนี้มันก็น่าทึ่ง น่าสนใจ ทีเดียวแล้วก็หวังว่าหัวหน้าพรรคการเมืองอื่นๆนั้น คงจะทยอยกัน ออกมาพูดความในใจ เกี่ยวกับความคิดเห็นของตนเองต่อบ้านเมือง ประเด็นปัญหา และวิสัยทัศน์หรือวิถีทางที่ตัวเองจะนำพา ประเทศไทยไปข้างหน้านะฮะแล้วก็ยุติ การแข่งขันกันในเรื่อง นโยบายประชานิยมซึ่งผมได้พูดมาหลายครั้งว่าผมไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง เป็นการเป็นกิจการของตำน้ำพริกละลายแม่น้ำมีการเลือกปฏิบัติ ระหว่างประชาชนกลุ่มต่างๆด้วยการด้วยเงินที่มันเป็นกองกลางของประเทศทั้งมวลทั้งปวงนะต่างๆเหล่านี้ สิ่งที่พลเอกประวิตรได้พูดแล้วก็น่าที่จะจับตามาก็คือ ได้ กล่าวถึงประสบการณ์ของตนเอง ในฐานะที่เป็นหนึ่งนายทหารในกองทัพบกแล้วก็ไต่เต้าขึ้นมาตามลำดับชั้นจนขึ้นมาเป็น ผู้บัญชาการกองทัพบกนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการบริหารราชการองค์กรกองทัพ เป็นสำคัญนะฮะ ได้บริหารคนเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนคนก็คงไม่ใช่เป็นเรื่อง ธรรมดา นอกเหนืออาจจะได้มีประสบการณ์เรื่องการสู้รบจะเป็นที่อินโดจีนหรือว่าในนะฮะในอินโดจีนโดยเฉพาะในเวียดนามอะไรต่างๆก็ก็ว่ากัน แล้วก็เมื่อสัก เกือบเท่าไหร่ฮะสิบกว่าปีมานี้ก็ได้ก้าวสู่แวดวงทางการเมือง มาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมในคณะรัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะฮะ แล้วก็ต่อมาก็มาอยู่ในคณะ รัฐบาลของรสช.แล้วก็ต่อมาก็มาในคณะของ อะไรฮะของ ของของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หลังจากที่ได้มีการเลือกตั้งเมื่อสี่ปีที่แล้วเป็นผู้ที่นำพา พรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นฐานและก็แกนสำคัญหลักในการที่จะได้เลือกและก็สนับสนุนการขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นรอบที่สองของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเพราะฉะนั้นก็มีประสบการณ์ทางการเมืองอย่างกว้างขวางในฐานะผู้บริหารพรรคการเมืองซึ่งจะต้องเจรจาต่อรองกับลูกพรรค ต่อกันนักการเมืองในระดับชาติระดับท้องถิ่น อะไรต่างๆนานาเหล่านี้นะครับในขณะเดียวก็ได้รับมอบหมายงานอันสำคัญที่สุดอันหนึ่งของประเทศคือ การเป็นประธานคณะกรรมการอะไรน้ำแห่งชาติ ซึ่งก็เปิดโอกาสหรืออำนวยให้พลเอกประวิตรได้เดินทางไปแทบจะทั่วประเทศไทย ไปดูประเด็นปัญหาแล้วก็การแก้ไขแหล่งน้ำของประเทศต่างๆก็เท่ากับว่าได้ลงถึงรากหญ้านะฮะหรือว่าพื้นน้ำของประเทศไทยก็ได้เห็นหมดทั้งประเทศว่าประเด็นปัญหาเรื่องน้ำของประเทศไทยเป็นอย่างไรซึ่งมีความสำคัญยิ่งต่อประเทศไทยโดยเฉพาะในเรื่องของการเพาะปลูกซึ่งเราก็เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของโลกเพราะฉะนั้นเรื่องน้ำเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วมันก็ไปโยงกับเรื่องสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติเรื่องโลกร้อนอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นผ่านมาจากภาการภาระรับผิดชอบในเรื่องน้ำนี้ผมก็ค่อนข้างจะแน่ใจตัวคุณ ประวิตรเองก็คงจะแน่ใจว่าตัวเองก็ได้มีประสบการณ์อย่างกว้างขวาง เกี่ยวกับตารางนิ้วต่างๆของประเทศไทยแล้วก็รู้ซึ่งประเด็นปัญหาและก็แนวทางแก้ไขที่จะนำเอาประสบการณ์เหล่านี้เนี่ย มานำพาประเทศไทยถ้าหรือเมื่อได้รับการเลือกตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยต่อไป หลังจากการเลือกตั้งในเดือนพฤษภาคมศกนี้โดยประมาณนอกจากนั้นแล้วเนี่ยพลเอกประวิตรก็ยังมาพูดไม่ใช่แค่ประสบการณ์ของตนเองว่าอยากจะมองประเทศไทยไปอย่างไรก็คืออยากจะให้มี การก้าวข้าม การขัดแย้งทางสีหรืออุดมการณ์ทางการเมือง นะครับแล้วก็ไปจับมือร่วมมือกัน แล้วก็เอาอดีต ไปกองไว้ข้างหลังแล้วก็รุดหน้าไปโดยได้ประกาศแน่ชัดว่าพร้อมที่จะร่วมมือกับทุกพรรคการเมือง ในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลนะฮะไม่เลือกข้าง ไม่เอาการเผชิญหน้า กันไม่จบไม่สิ้นนะประเทศไทยต้องก้าวไกลรายละเอียดยังไม่ได้ออกมานะครับว่าจะทำอย่างไรเพราะว่าไอ้การที่จะร่วมมือกันไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่จะร่วมมือกันระหว่างพรรคการเมืองเพื่อจะไกล่เกลี่ยไอ้ประเด็นปัญหาที่มันค้างคากันมา แต่มันต้องไปไกล่เกลี่ยประเด็นปัญหาในเนื้อแท้ที่ทำไมประชาชนมีสองฝักสองฝ่ายมีสองสีถึงออกมาเผชิญกันแล้วจะก้าวข้ามอันนี้ไปด้วยเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าก้าวข้ามเนี่ย ในแง่ของผมแล้วมันก็จะมีสองระดับคือระดับรักพรรคการเมืองต่อกันและกันแล้วก็อันที่สองในระดับของผู้สนับสนุนของพรรคการเมืองฝ่ายหนึ่งกับผู้ที่สนับสนุนพรรคการเมืองอีกฝ่ายหนึ่งนะฮะหรือพูดกันเป็นภาษาง่ายๆ คือณวันนี้มันก็มีภาพของการเผชิญหน้ากัน ระหว่างสองตัวบุคคลคือด้านหนึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อีกด้านหนึ่งก็คือพันตำรวจโททักษิณชินวัตรแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในประเทศไทยลี้ภัยทางการเมืองหนีคุกหนีตารางไปนั้นก็ยังถือว่าเป็นบุคคลสำคัญที่ยังมีอะไรครับอิทธิพลต่อการเมืองของไทยก็กำลังสู้กันสองฝั่งสองฝ่ายแล้วพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณทำไงก็เอาตัวเองมาอยู่ตรงกลางระหว่างคุณประยุทธ์กับคุณทักษิณแล้วก็เสนอตัวเองว่าจะเป็นผู้ที่จะอะไรประสานความร่วมมือแล้วเพื่อจะได้นำพาประเทศไทยนี่ ให้ก้าวไปข้างหน้าจะทำได้ไม่ได้ไม่ได้อย่างไรนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการหาเสียงการรับฟังจากประชาชนแล้วก็รายละเอียดที่ทางพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะต้องค่อยๆทยอยออกมาว่าคิดอ่านในเรื่องของการที่จะปรองดองสมานฉันท์ทั้งในระดับพรรคการเมืองในระดับประชาชนหรือว่าฝ่ายอนุรักษ์กับฝ่ายอะไรฮะ ฝ่ายก้าวหน้ามากน้อยแค่ไหนอย่างไรอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นภาระหน้าที่ที่พลเอกประวิตรจะต้องออกมาทยอยชี้แจงวิสัยทัศน์ความคิดอ่านของตนเองเป็นสำคัญแต่คราวนี้ผมก็เห็นว่าพลเอกประวิตรเนี่ยได้เปิดฟลอร์หรือเปิดเวที ของการที่ผู้นำหรือว่าหัวหน้าพรรคการเมืองทุกพรรคเนี่ยจะต้องออกมาพูดจากับประชาชนโดยตรง ว่าตัวเองมีจุดยืนอย่างไร ต้องการจะนำพาประเทศไทยไปอย่างไรและจะผูกมัดตนเองเนี่ย ต่อการรับใช้ สังคมไทยอย่างไรอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแล้วก็ณที่นี้ผมก็ไม่ใช่แฟนคลับของ พลเอกประวิตรแต่ใครที่ทำอะไรที่มันดูเข้าท่าก็ออกมาเชียร์กันสักนิดหนึ่งส่วนอีกอันหนึ่งก็อยากจะเตือนสติพลเอกประยุทธ์อีกทีเพราะว่าเมื่อไม่กี่วันมานี้ที่จังหวัดราชบุรี ท่านก็เริ่มที่จะกลับไปสู่สภาพเดิมของการหงุดหงิดต่อคำถาม การที่ไม่ชอบให้มีใครมายืนประท้วงทั้งๆที่เป็นสิทธิเสรีภาพและอะไรอะไรก็กฎหมายกฎหมายอะไรอะไรก็กฎหมายมันไม่ใช่แค่กฎหมายครับเหนือกฎหมายไปคือการพูดจากันผมก็หวังว่าพลเอกประยุทธ์คงจะใจเย็นลงสักนิดหนึ่งหันมาพูดจาแล้วก็รับฟังจากประชาชนแล้วก็เอาวิสัยทัศน์ของตนเองนะเอามาแข่งกับพลเอกประวิตรก็จะเป็นเรื่องที่น่าดูเป็นอย่างยิ่งครับก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ